สวัสดีค่ะ บีเองนะคะ จากเพจ Chalina Guasha for health นะคะ ก็คือเป็นเพจที่จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการกัวซาเพื่อสุขภาพกันนะคะ แล้วก็จะมาให้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกัวซาก่อนว่ามีที่มายังไงนะคะ การกัวซาเนี่ยจริงๆมีความเป็นมามาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง ซึ่ง รวมระยะเวลาแล้วเนี่ยก็มีความเป็นมามาถึง หนึ่งพัน กว่าปีมาแล้วนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ถูกพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จริงๆแล้วการกัวซาเนี่ยนำมาใช้ในทั้งด้านของการรักษาโรค แล้วก็ทั้งด้านการดูแลเรื่องความงามด้วยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราเห็นในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ การกัวซามีความหมายว่ายังไงนะคะ มันหมายถึงอะไร การกวาเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยมันก็คือการขูดค่ะ ขูดลงไปบริเวณผิวหนัง ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วซาก็คือการที่ร่างกายเนี่ยขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เป็นเหมือนจุดเล็กๆๆๆๆเหมือน มีลักษณะเหมือนมีแบบเป็นแดงๆผื่นๆนะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นจุดกระจายอยู่ หรือว่าเป็นแผ่นปื้นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าลักษณะของซาเป็นยังไง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะ พิมพ์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวบีจะพยายามไปหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า ทุกคนชอบนะคะ หรือว่ามีคำติชมอะไรก็สามารถกดสามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้กับบีด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ